ตำบลนาเข อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ห้า หมู่บ้าน สี่ร้อยเก้าสิบแปด หลังคาเรือน มีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน สภาพภูมิประเทศ ตั้งอยู่ที่ราบลุ่มพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงและประเทศลาว จากข้อมูลการจัดลำดับความสำคัญปัญหา พบว่าปัญหาโรคพยาธิใบไม้ในตับ และโรคมะเร็งท่อน้ำดี ถูกจัดเป็นปัญหาลำดับต้นๆ ที่จะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ดังนั้นตำบลนาเข จึงได้ใช้กระบวนการตำบลจัดการคุณภาพชีวิต มุ่งเน้นการก่อให้เกิดวิถีชีวิตใหม่ของคนในชุมชน เพื่อทำให้ตำบลนาเข ปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีต่อไป ผลลัพธ์การดำเนินงาน จากการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อร่วมกันจัดทำแผนสุขภาพ และมีกิจกรรมการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง ห้า มาตรการนั้น ส่งผลให้ตำบลนาเขเกิดผลลัพธ์การดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับการคัดกรองพยาธิใบไม้ตับ เข้ารับการคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ร้อยละร้อย สอง เกิดนวัตกรรมที่ได้การพัฒนางานประกอบด้วย นวัตกรรมสายลับจับพยาธิ โดยมีอสมเป็นผู้แจ้งข่าวผ่านไลน์ผ่านโทรศัพท์ นวัตกรรมหมอลำกำจัดพยาธิ เป็นบทเพลงรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในชุมชนทางหอกระจายข่าว หรือมีงานบุญ งานแต่ง งานอื่นๆ ก็จะไปเปิดเพื่อกระตุ้นไม่ให้คนนาเขกินปลาดิบ สาม เกิดศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี โดยเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการความรู้ การถอดประสบการณ์ และการจัดการนวัตกรรมให้กับองค์กรทั้งภายในและภายนอกชุมชน นอกจากนี้ภายในศูนย์ยังเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ผลิตจากแม่น้ำโขง จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ตำบลนาเขอีกด้วย ชาวนาเขหยุดเสี่ยงเลี่ยงกินปลาดิบ สวัสดีค่ะ
ตำบลนาเค ทั้งเททั้งลอช่วยกันขัดหนอการอยู่การกิน ทั้งหกหมู่บ้านละปลอดภัยเรื่องกิน ปลาดิบปลาดิน มากินเลยนะ มันอันตรายมีพยาธิในตัวปลาบอ